สวัสดีครับ มาพบกับร้านเพื่อนการเกษตรนะฮะวันนี้นะครับผมจะมา อา บอกถึงวิธีการเรียงซีลนะครับสำหรับปั๊มพ่นยาสามสูบไม่ว่าจะเป็นหกหุนหรือนิ้วหนึ่งนะครับเหมือนกันหมดนะครับทีนี้ ผมจะแจ้งเฉพาะ ชุดนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นชุดที่หลายๆท่าน เอฟ ซี หลายๆท่านใส่ผิดมาก นะครับอ่ะอย่างแรกนะครับเรามาทำความรู้จักกันก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็น เสื้อสูบจะเริ่มจากตัวนี้แล้วกันตัวนี้นะครับ เขาเรียกว่าซีลกันจาระบีนะนะครับซีลกันจาระบีจะอยู่ในนี้ครับ จะอยู่ในนี้ จะใช้ สองด้านเขาจะไม่เหมือนกันนะ นะครับสังเกตดีๆนะ อ่า เราจะใส่หงายขึ้นอย่างนี้ครับ นะครับ เหมือนกันทั้งสามสูบนะ เอาแค่ชุดนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อย่างนี้นะครับ อันที่สอง จะเป็น พลาสติก รองซีล นะครับพลาสติกรองซีลจะมีลักษณะเป็นพลาสติกแข็ง นะครับอย่างนี้นะ อ่ะนะครับ ตรงนี้จะอยู่ตรงไหน นะครับ ทุกสูบจะมีแค่เพียงอันเดียวนะครับ เราใส่ไปก่อนเลยครับวิธีการใส่คือ วิธีการใส่คือนะครับเอาด้านด้านที่เป็นตัวนี้ครับ หงายขึ้นนะครับใส่เข้าไป นะครับสูบละอัน จะได้ลักษณะนี้ ต่อไปนะครับ เป็นซีล ร่อง วี นะครับ หนึ่งสูบจะมีอยู่สามอันนะครับ วิธีการใส่คือใส่ร่องเนี้ย ไปประกบ คือคว่ำลงไปนะครับเพราะเวลาลูกสูบเข้าอ่ะตัวเนี้ย ฝั่งเนี้ยจะเป็นตัวรีดน้ำนะครับ ไป สูบละสามอันนะ นี่นะครับ จะต้องครบสามอันนะครับ เพราะมันมีเรื่องของความสูงเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ คลิปนี้จะไม่ยาวนะฮะ มาบอกหลัก การใส่เพราะว่าหลายๆท่านน่ะ ที่ผมเจอทำเองแล้วใส่ผิดนะครับ ผมก็เลยเอา ปัจจัยสำคัญมา มา มา มาบอกเลยแล้วกันนะครับ เรียงผิดกันเยอะ เรียงผิดมีผลยังไงนะครับ น้ำเขาจะออกไม่เสมอครับ แล้วก็ทำให้ ตัว ลูกสูบอะ พังครับ <coughs> อ่านะครับ ซีลร่องวีใส่ครบแล้วนะครับ สูบละสามอัน นะฮะ ต่อไปนะครับ จะเป็นแหวนกันซีลนะครับ จะเป็นร่อง อ่า ร่องรูๆอย่างเงี้ย เพื่อที่จะเก็บจระบีอยู่ข้างในนะครับ วิธีการใส่นะครับ เราก็จะคว่ำลงไปนะครับ เพราะตรงนี้เป็นร่องเหมือนกัน ร่อง วี เหมือนกันนะครับ อย่าผิดนะครับ ใส่เข้าไป สุดท้ายนะครับ ตัวล็อก ตัวล็อก อ่า แหวนนะครับ แล้วก็ล็อกซีลนะครับ ส่วนที่เหลือเดี๋ยวเราก็จะใส่ไปนะครับ ใส่วาล์วให้เรียบร้อย ประกอบกับ นะฮะ คลิปนี้อาจจะไม่ยาวนะครับ แต่ทำเพื่อให้รู้ว่าวิธีการเรียงซีลของปั๊มสามสูบทำกันอย่างไรนะครับ ถ้าท่านใดคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมนะครับ กดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับร้านเพื่อนการเกษตรนะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ